เฮ้ย
เอาแล้วเพื่อนๆครับ ประตูเปิดเอง
สัมภเวสีจุตินัง สัมภเวสีจุตินัง ขออนุญาตเปิดทุกเหล่าดวงวิญญาณ ขออนุญาตเปิดทุกที่ทุกทางทุกภูมิ ภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาผีบ้านผีเรือน
เอาแล้ว สวัสดีครับ ผมเบิร์ดพาหลอนนะครับ วันนี้ผมนำคลิปล่าท้าผีของไทยมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ มันจะมีทั้งความหลอน ความมัน ความฮาอยู่ในคลิปเดียวเลยครับ ของไทยเราสนุกครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้รับชมนะครับ เข้ามารับชมกันได้ แล้วอย่าลืมนะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้ครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันครับ คลิปของพี่กำไลครับผม พี่กำไลเขาตั้งชื่อนี้ว่าห้องพักบนพื้นที่เก่านะครับ เผื่อใครจะไปดูคลิปเต็มนะ ล่าพิสูจน์เซอร์เวย์ที่นี่เป็นสถานที่เปิดซึ่งมันอยู่ในป่า มีคนเข้ามาเสียชีวิตที่นี่หลายรายครับ มีคนเข้ามาผูกคอตายด้วย มีการจมน้ำที่ด้านหลังบ้านด้วย บางรายก็มามั่วสุมเสพยาแล้วก็น็อกคาที่ โอ้โห อุ้ย และที่นี่ยังเป็นพื้นที่โบราณอีกด้วย โอ้โห การเสียชีวิตในจุดนี้มีทุกรูปแบบเลยครับ โอ้โห ผมอยากดูแล้ว ไปเลย ไปดูพี่กำไลมาล่าพิสูจน์กันที่นี่ครับ ไปเลยครับ พี่กำไลครับ ตื่นเต้นว่ะ
เฮ้ย ที่นี่นะหนูยังไม่เคยมาเดินนะจุดเนี้ยหนูบอกไว้ก่อนหนูยังไม่เคยมานะคะ
เฮ้ยโลใหม่ด้วยทุกคน
เขาเรียกอะไรไว้วะเนี่ย
อุ้ย ไม้ล้ม
หวานเจี๊ยบ หวาน เจี๊ยบ หนูได้ยินเสียงพระสวด
มันเป็นเพราะว่ามันอยู่ในป่าด้วยไหม
ใครวะ หนูได้ยินเสียงพระสวด ใครได้ยินเสียงพระสวดบ้าง
เอาแล้วครับ
หนูได้ยินเสียงพระสวด
เฮ้ยพี่กำไลก็ได้ยิน พระธุดงค์เหรอครับ
เฮ้ย ตรงนี้ไม่มีวัด ทุกคนค่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย สนิมกินเลยอะ เหมือนโซ่คล้องไอ้กระพวนขานักโทษเลยค่ะ เหมือนไหมอะ ฮะ ไอ้เหี้ย เสียงอะไรวะ เนี่ย มีใครได้ยินไหม
เฮ้ยทำไมเขาไม่ได้ยิน
ไอ้เหี้ยเสียง ทุกคนคะเสียงคนเดินรอบเสียงข้างบนเดินตึงๆเฮ้ยเหี้ยมันมีบันไดขึ้นปะวะ เฮ้ย เหี้ย
ได้ยินเสียงหวอ
เสียงพระสว
ได้ยินแล้วผมได้ยินแล้ว
ด
แผ่วๆมา นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยได้ยินแล้วได้ยินแล้วหุยหุยน่ากลัว หุยเสียงสวดน่ากลัวจริง
เสียงพระสวดเสียงพระสวดดังมากเสียงคนเดินรอบเลยค่ะ เฮีย ทำไงวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ เสียงใครอะ เสียงใคร ไม่มีแถวนี้หนูจะ แถวนี้ยังหาบ้านคนไม่เจอเลยค่ะ อาจจะเป็นตุ๊กแกก็ได้ เฮ้ย เสียงพระสวดทุกคน
แต่ไม่ได้ยินแล้วผมได้ยินแค่ตอนพร้อมกับเสียงหวออะ
โอ้
แล้วก็ไม่ได้ยินอีกแล้วพาสวด
เสียงอะไรร้องตุ๊บ ทุกคนเฮ้ย
เฮ้ยอันนี้เอาละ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 มาละเสียงเริ่มมาละ ลั่นๆเลย
เฮ้ย เสื้อ เสื้อใครวะสิ โอ้ย ทุกคนเสื้อสีแดงทุกคนคะเอาดูเสื้อสีแดง
มาเป็นช่วง
โอ้ยเชี่ย เสื้อหายไปไหน
ๆอ้าว
เฮ้ยทุกคนอยู่นี่ เฮ้ย ทุกคนเฮ้ย เฮ้ย โอ้
เมื่อกี้เสื้อขยับด้วยนะ
ย เปลี่ยนสีเถอะไม่เอาแล้วสีแดง ใครวะ เฮ้ย เฮ้ย
เอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้ว
เฮ้ย ใครทำเสื้อสีแดงของฉันหล่น ใครเป็นคนทำหนูหาไม่เจอ เชี่ยขี้ว่างู ผีที่ไหนอีกทุกคน ซูมตรงช่องไม้หน่อย
สวัสดี 200 คนด้วยครับ
ช่องไม้ตรงไหนอะคะ ตรงนี้ใช่ไหม ไม่ต้องซูมแล้วทุกคนหนูอยู่ตรงช่องไม้เลยค่ะ เนี่ยหนูอยู่ตรงช่องไม้แล้วค่ะ หนูจะซูมไปไหนอะคะ เพราะหนูยืนอยู่ตรงช่อง หนังอะไรวะ ทุกคนค่ะหนูยืนอยู่ตรงช่องไม้ เนี่ยช่องไม้ที่ทุกคนเห็น แล้วทุกคนให้หนูซูมตรงไหนคะ
เฮ้ยเชี่ย ทำไมตกใจแล้วว่ามีอะไรโผล่มาก็ไม่รู้อ่ะเห็นปะ เห็นปะ
เนี่ยช่องไม้นี่ใช่ไหมคะ ใช่ช่องนี้ไหม ไม่มีค่ะ ไม่มีไม่มีนี่
มันใกล้อ่ะตกใจ
ใช่ช่องนี้ไหม
คือจอผมมันใหญ่อ่ะ <laughs> เลยเห็นเอ้ยหัว โอ้ my god
เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ
อ้าวเฮ้ย
ใครแกล้งวะ เฮ้ย
ไม่มีมุม หลบไงวะ เฮ้ย
ใครวะ ตะกี้หนูเห็นคนผุบๆอยู่ตรงเนี้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปนู่นอีกแล้วนู่นทางขวามือนู่นทุกคนนู่น
เฮ้ย ใครวะ หนูเห็นมันอยู่ตรงนี้
สุดจัด
เฮ้ย ไม่มี เฮีย ใครวะ ใครวะ ออกมาเดี๋ยวนี้ ใคร เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
มันน่ากลัวสิเพราะว่า
เฮีย ไอ้นี่ก็บล็อกเมนปะวะเนี่ย
การตายในบ้านหลังนี้มัน ครบเลยอ่ะ
เฮ้ยมึงกระโดดลงหลุมป่ะ ทุกคน
ใช่ไหมครับ
เฮีย มันหายไปไหนวะ โอ้โห แดงอีกแล้ว ทุกคนค่ะแดงอีกแล้ว เอ้าตุ๊กตาแดงอีกแล้ว ทำไมวันนี้มันมาแดงจังเนี่ย
นี่ก็แดงนะ
เฮ้ย
<laughs> วันนี้ตรุษจีนไงตรุษจีนพรุ่งนี้อะ
โอ้ยใหญ่แมงมุม โอ้ย
ระวังตกบ่อเด้อ What ปลาเหรอ ตุ๊กแก
ทุกคนคะหนูจะไปต่อเลยพอแค่นี้โอ้ย
อีก แล้ว พี่กำไร signature ของพี่กำไรคือตุ๊กแกเลยใช่ไหม
หนูขอถอยขึ้นตรงเนี้ย นี่หนูขอย้ายฐานทัพไปจุดอื่น เดี๋ยวหนูดูที่สุดจะเดินไปซ้ายไปขวาดีวะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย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 
งง นะโมตัสสะภะคะวะโต
เอาแล้วเบิกเนตร
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ไม่น่าจบดูจากทรงแล้ว <laughs> พี่กำไร
เฮ้ย เดี๋ยวตั้งสติก่อน สุปินานัง
เอาแล้ว
ไงดีวะ จะเอาไงดีเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
เอาแล้วเพื่อนๆครับ ประตูเปิดเอง
สัมภเวสีจุตินัง สัมภเวสีจุตินัง ขออนุญาตเปิดทุกเหล่าดวงวิญญาณ ขออนุญาตเปิดทุกที่ทุกทางทุกภูมิ ภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาผีบ้านผีเรือน
เอาแล้ว
โอ้ย เยอะ เฮ้ย เฮ้ย ใครวะใครแกล้งกูวะเนี่ย ขออนุญาตเปิดทุกทิศทุกทางเปิดทุกภูมิเปิดทุกเหล่าดวงวิญญาณ เฮ้ย
อ๋อเป็นคาถาหัวใจ
มีใครอยู่ในห้องน้ำไหมคะหนูปวดฉี่
คาถาหัวใจเปรตเหรอ
มีใครอยู่ห้องน้ำไหม
เฮ้ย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 
เฮียใครมึงจะเข้าไปทำอะไรวะ เดี๋ยว หนูขอดูก่อนใคร
เฮ้ย
หนูถอยตั้งหลักก่อน เดี๋ยวหนูขอนั่นก่อน มีใครอยู่ข้างใน ใครวะ เฮ้ย เฮียดูตรงนี้ดีกว่า ไม่มีค่ะทุกคนค่ะ ไม่มีอะไรเจ้าค่ะ ไม่มีจริงๆเจ้าค่ะ ทุกคนค่ะ มันไม่มีใครอะทุกคนดู มันไม่มีใครจริงๆเลยเจ้าค่ะ ทุกคนดู เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ไม่มีใครนะเมื่อกี้เขาเปิดเข้าไปดูนะ
เดี๋ยวหนูให้ดูว่ามันไม่มีใคร หนูพักให้ดู
เฮ้ย โอ้โหเฮ้ย
ไอ้เหี้ยใครแอบข้างหลังวะ เหี้ยเฮ้ย ทำไงดี โอ้ย ตกใจเลยใครวะ
ชอบอะเวลาที่แบบเจอโลใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
คนเชื่อปะ หนูได้ยินเสียงเดินตลอดเลยค่ะ
ใครได้ยินบ้างครับได้เสียงเดินตลอด
เฮ้ย เฮีย ใครวะ เฮ้ย ทุกคน บ้านมันขึ้นไม่ได้ทำไงคะ เฮ้ย เฮ้ย นี่หนูไป ใครอะ ไปดูที่ทุกคนไปดูไปดูไปดูใครว่าไปดูไปดูเลยเดินไปดู
ทาน เพิ่งคลิปแรก ของช่วง2นะ
เสียงอะไรวะ อะไรวะ โอ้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 
เฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยไปโอ้ยมด เฮ้ย เฮีย เฮ้ย
สุดจัด
โอ้ปวกเหรอ
แล้วพี่กำไรมาแต่ละที่เป็นป่าบ้างอะไรโอ้โห แกก็กล้าแบบ
เสียงตลอดเลยค่ะ เจอกับอะไรวะเนี่ย โอ้ยป่าทั้งนั้นเลยเขาได้ยินเสียงเดินนะคะล้อมรอบเลยกลางคืนเนี่ยเป็นเหล่าทัพเลยนะคะเพราะตรงนี้มันเป็นพื้นที่โบราณทุกคนค่ะอดีตเคยเป็นพื้นที่รบมาก่อนด้วยนะคะที่นี่
ว้าว
เฮ้ย หมามันเห่าทุกคนได้ยินปะ ทุกคนได้ยินเสียงเดินไหม
ไม่ได้ยินเลยครับพี่
ทุกคนคะเดี๋ยววันนี้หนูเดินทางมาไกลวันนี้เอาแค่พอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนคะทุกคนคะ
โอ้
ทุกคนดู ทุกคนคะ เฮ้ย มันมีเสียงเดินตลอดเลยนะคะ คือหนูจะบอกว่ามีเสียงเดินตลอดเสียงย่ำเท้าตามตลอด
โหถ้าเป็นที่ลบเก่าอ่ะ
คน เฮ้ย เสียงเดินตลอดเลย
ไม่ได้ยิน
เดี๋ยวหนูขอปิดไลฟ์แล้วหนูขอไปกินน้ำแป๊บนึงทุกคน
นี่แหละครับของพี่กำไรครับเพื่อนโลห้องพักบนพื้นที่เก่าครับเพื่อนๆลองไปดูกันเต็มๆได้เด้อ เอาไป5กะโหลกครับผม จบแล้วครับเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม และกดแชร์ให้ผมด้วยและที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครชอบสไตล์แบบไลฟ์สด ผมไลฟ์วันจันทร์อังคารพฤหัสนะครับผม 3 ทุ่มเป็นคลิปแบบสดใหม่ๆเลยครับผมอย่าลืมเข้ามาแวะทักทายกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม ในคลิปหน้าหรือไลฟ์สดวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ